ดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire Thailand นั่นเอง ส่วนในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวโซนฟรีสไตล์ที่อัปเดตและสามารถแยกออกได้โดยที่ไม่ต้องเข้าโซนฟรีสไตล์เท่านั้นเลย ดูนั่นเอง ส่วนที่เป็นโซนฟรีสไตล์ล่ะ เอาไว้เป็นโซนซ้อมปืนนั่นเองครับผมมานะครับก็ไอ้นะ สวัสดีผู้รอดชีวิตวันนี้คุณนะเออนะครับ ในส่วนกิจกรรมนี้ครับผมก็ ก็ทุกคนได้เข้าไปเลยครับ กับกิจกรรมรับทัศยะนั่นเอง กิจกรรมรับชุดแฟชั่นนี่ครับ นี่ต้องมีหนึ่งร้อยขึ้นไปครับร้อยห้าสิบได้ทรงผม นี่ร้อยห้าสิบนะนี่มาดูสองร้อยได้รองเท้า นี่ นี่รองเท้าแล้วก็ แล้วก็ตู้อะไรสักอย่างเนี่ยเออก็แล้วมาดูอีกสามร้อยก็คือจะได้เป็นกางเกง ส่วนนี้ครับก็จะได้เป็นเสื้อ รวมทั้งหมดครบเซ็ตก็ประมาณห้าร้อยพอดีนะฮะหลังจากรับรางวัลใหญ่ๆนี่เห็นไหมได้ทุกๆห้าแต้มเลยฮะนี่ที่สำคัญนะครับยังมีรางวัลร้อยอีกก็คือไม้เบสบอลนี่คือจะแสดงภาพอาวุธเวลาสังหารมันเป็นไม้เบสบอลมัดหรือมัดหนามนี่แหละเออมันลวดหนามเอาเมื่อเราเอามาถืออย่างเท่เลยทุกคนเอออาวุธที่เหมาะต่อสู้กับข้างถนนเย้อย่างตึงอืมครับมาลองเล่นกันเลยแค่สามารถเก็บโทเค็นนี่มาแลกรับได้จากโหมดหน้าปลาได้ได้ภารกิจอะไรก็ได้ซีวีสี่นะครับก็มีเยอะอยู่เออพอสมควรแล้วนะนะครับมาเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวส่วนนี้เลยนี่ย่าคุณชิวเดี๋ยวพาไปรีวิวกันเลย <coughs> ก็จะเป็นส่วนในของหน้ากิจกรรมแบบไม่ใช่หน้ากิจกรรมสิเป็นหน้าแบบใหม่อ่ะเออแต่ว่ามันมันสามารถซื้อของได้แต่ว่าเขาจะลบพื้นที่ส่วนซ้อมโซนซ้อมยิงไปอ่ะเออนั่นแหละไม่ต้องเข้าไปซ้อมเลยไม่ต้องเข้าไปหยิบปืนอะไรทั้งสิ้นเขาจะไม่แถมกับอาวุธมาให้นะครับนี่เห็นไหมมามาดูแยกคนเจียวฮะตรงนี้ <coughs> อ่ามันจะสามารถพูดคุยกันได้ฮะแต่ไม่มีอาวุธก็คือนะครับนี่เห็นไหมมันสามารถพิมพ์ได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับผมนี่นะครับอืม ครับ นะครับมัน ส่วนตรงนี้เป็นเป็นสนามบอลบอลนั่นเองครับผมสามารถเข้าไปพูดคุยก็ได้หลังจากอัปเดตเขาจะมีรูปบอลมาหรือเปล่าไม่รู้ฮะเดี๋ยวเราเราเข้าไปดูเลย นะครับเดี๋ยวนี่ นี่ครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะโอ้อย่างสวย ถ้ามีคนโอ้โหคงคงชอบน่าดูนะครับเดี๋ยวผมออก ออกก่อน ก็ก็จะมาส่วน ในจุดนี้อีกนะครับผม นะถ้าใครยังไม่ดูใน TikTok ก็ไปติดติดตามได้หน่อยนะเพิ่งทำช่องเมื่อกี้ เพิ่งทำช่องเมื่อวานนี่เห็นไหม สนามขับขับรถแข่งรถก็ยังเหมือนเดิมฮะนี่เห็นไหม มันก็จะเป็นโซนของเดิมๆที่สำคัญนะครับมันจะมีตัวละครด้วยเห็นไหมเดี๋ยวพาลงไปดู ถ้าคนรู้แล้วก็ก็จะมันไปเถอะเออ ก็อยากรีวิวแหละเออ ฮะมาสามารถพูดคุยกันได้ฮะกดแชทนะ ใกล้ถึง Booyah Day แล้วแต่ก่อนอื่นจะต้องวิ่งท้าทายถึงขีดจำกัดของฉันซะก่อน อ่ามันก็จะเฮ้นั่นทัศยะ นี่เราคุยกันว่าจะเชียร์คาเพล่าด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็จะมีแชทสลับแชทซ้ำไปซ้ำมานะครับถ้าถ้าอ่านนะครับอ่ามันก็จะใส่เขาก็จะใส่ชุดสีเหลืองจากเสียเด้อพี่น้อง นะความพยายามอ้าวเอาเลยพี่น้องเอาเลยพี่ชาย ไม่ได้นะพี่เดี๋ยวขอกำลังใจ <laughs> เขาอยากได้รถมอเตอร์ไซค์อืม เราอัปเดตแพทหน้ามีแต่คนเอารถมาเดี๋ยวจะเอารถเข้าไปด้วยเลยเออ เอารถออกมาแม่มเลยสัตว์มีแต่คนเอารถมาออกมาขับดีนัก ครับนี่เห็นไหมตีน้ำเสร็จแล้วโอ้โห เพราะไปครับที่ผมทำปากจิบเจ็บจิบเจ็บเมื่อกี้ คันลิ้นหน่อย นะครับอืม ในส่วนตรงนี้นะฮะนี่ มันก็จะเป็น คุยกันแบบนี้ก็ได้เมื่อเราเกิดจุดเริ่มต้นมันก็จะไปอยู่ที่ต้นมะพร้าวต้นนั้นนะฮะ ส่วนมาดูที่เวทีสนามมวยของเรากันเลยซึ่งซึ่งเป็น อะไรที่แปลกตามาก จากข้างๆนะฮะมันจะไม่มีขึ้นบูย่าแต่ตอนนี้ขึ้นบูย่าแล้วนี่ใกล้ถึง Booyah Day สักทีนี่เห็นไหมแล้วก่อนมันก็จะเลย เดือน Booyah Day เท่าไหร่นะก็ไม่รู้แหละเออ นี่ครับนี่คือทัศยะของเรานั่นเองครับผมแชท ฉันบอกเคลลี่ว่าฉันไปเชียร์คาเมล่าเป็นเพื่อนเธอเธอดูไม่ค่อยมั่นใจอยาก ได้ด้วยกันไหมอย่างนี้อ่า เราสามารถไปคุยกับเคเพล่าคาเพล่าอยู่จุดนั้น จุดที่คาเพล่ายืนอยู่ก็คือโรงหนังนั่นเองฮะ ไป เราจะไปดูด้วยเลย นี่จุดนี้เห็นไหมครับ ได้เห็นตัวละครยืนอยู่นะครับ อยู่ด้านหน้าของเราใช่ฮะ มันเป็นคาเพล่า ถ้าเราไปกดแชท กำไลฉันโดนขโมยไป ฉันไม่รู้สึกค่อยสบายใจเลย ฉันจะทำการแสดงนี้ได้จริงๆหรอ อ่า นี่เห็นไหม ตัวละครบางตัวมันก็จะไม่ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ข้อความ แต่บางตัวมันก็จะอ่าน ข้อความซ้ำไปซ้ำมาแหละ เออ แต่แต่เวลาต่อย มันต่อยได้เหมือนเดิมฮะ นี่เห็นไหม อ่ะ มาดูส่วนตรงนี้ฮะ ด้านหลังอ่ะ มา อ่า ด้านหลังอาจจะงงๆหน่อยนะ ก็คือเหมือนเสาที่ จี เอ็ม เอาออกไป แต่ว่าเขาเอากลับมาใส่ให้ ตรงโซนสไตล์ตรงนี้ฮะ ผมนะครับผม อ่า ส่วนตรง ส่วนตรง กังหันหมุนก็จะเหมือนเดิมฮะ นี่เห็นไหม อ่า มา นี่คำชวนหมดอายุแล้ว อ่ะ นี่เห็นไหม มันก็จะสามารถพูดคุยได้เหมือนเดิมฮะ น้องๆ ดูดิ อะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ แต่ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือ เขาจะเอาพวก รูปแบบบ้านแบบอื่นๆน่ะ เข้ามาใช่ไหม แต่ก่อน Free Fire จะอัปเดตเขาจะมีบ้านแถวๆเต็ม ไปก่อนเลย ก็ ก็จะมีห้องโถงใหญ่ๆแบบเนี้ย เนี่ย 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 มัน มันก็จะมีห้องโถง ตรงเนี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนยิงตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะ ส่วนตรงเนี้ยทางลาดยาวเนี่ยก็คือบ้าน หามาเต็มไปด้วยบ้าน ซึ่งตอนนี้ จี เอ็ม ได้ทำการเอาออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ จะเป็นให้เป็นโซนเตะบอลนะครับผม ให้มาทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ให้เราแก้เครียดอะไรพวกนี้ไป จะมาดูสนามแข่งรถกันบ้างฮะ น้องๆ ดูดิ สนามแข่งรถ เดี๋ยวให้ดูนะ สนามแข่งรถก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ แต่ แต่ที่เปลี่ยนแปลกไปก็คือนี่ฮะ นี่ ดูสิ นะครับ อ่า ก็สวยเหมือนเดิมอยู่นะ ครับ อืม แต่ที่สำคัญนะฮะ ทุก ถ้าทุกคนอยากมาเล่นนะฮะ ก็เข้ามาที่ ข้างที่โซนฟรีสไตล์แบบใหม่เวอร์ชั่นยากคนชิวนั่นเองครับผม นะครับ อ่า ถ้าทุกคนอยาก อยากเข้า อยาก อยากอะไรต่างๆนานาก็ แวะไปนะฮะ อืม เดี๋ยวขอทำการแคป แคปชั่นแป๊บนึง อ่ะถ่ายปึ๊บ โอเคถ่ายเสร็จแล้วโอเค เอาล่ะก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญกดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้ยอย่าบังดิสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เต็มไปด้วยท่านี้นะครับตาจบ